ตามข่าวเลยค่ะทุกคนค่ะเนาะสิ่งที่เป็นความหวังสำหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดนะคะ ก็คือหนีไม่พ้นตัวการรักษาแบบยามุ่งเป้าหรือ targeted therapy ซึ่งการรักษาแบบ targeted therapy อะค่ะเขาเรียกว่าราคาค่อนข้างที่จะแพง คนหลายคนที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดเลยเลือกที่จะไม่รักษา อย่างเช่นนะคะทุกคนมีเงิน ห้า ล้านกับการรักษาที่ไม่รู้ว่าจะหายหรือไม่หาย กับมีประกันวงเงิน ห้า ล้าน ซึ่งเราอาจจะจ่ายเบี้ยแค่ประมาณ สามสี่ หมื่นบาท แน่นอนแหละว่าคนซ้ายกับคนขวา กุ้งเห็นกุ้งเคยเจอมาหลายคนนะคะ คนที่มีเงินอยู่ ห้า ล้านนะคะ มีเงินสดอยู่เลยเนาะไม่ได้ทำประกันสุขภาพ เขาเลือกที่จะไม่รักษาค่ะทุกคน เพราะย้อนกลับไปว่าการรักษาครั้งนั้นไม่รู้ว่าจะหายหรือไม่หาย เขาก็เลยเลือกเก็บเงินตรงนี้ค่ะ ไว้ให้คนที่เขารัก กับอีกคนนึงค่ะ เขาทำประกันไว้ เขาจ่ายเงินไปแล้ว วงเงิน ห้า ล้าน เขาก็เลยรักษาเต็มที่ในประกันนะคะสามารถรักษา targeted therapy ได้หรือยามุ่งเป้าได้นะคะ ครอบคลุมยามะเร็งตัวกลุ่มนี้นะคะ เรื่องร้ายๆแบบนี้มักไม่มีใครคิดหรอกค่ะทุกคนว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับครอบครัวเรา จะเกิดกับคนใกล้ตัวเรา ไม่มีใครคิดเลย แต่คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าฉันจะต้องเป็นคนหนึ่งคนที่ถูกหวย ทั้งๆที่หวยโอกาสถูกหนึ่งในล้าน แต่โรคมะเร็งทุกคนคะเดี๋ยวนี้โอกาสที่จะเจอกับตัวเรานะคะ สูงถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในมะเร็งทุกอย่างค่ะสามารถป้องกันได้ ไม่ใช่ป้องกันให้เกิดนะคะ แต่ป้องกันเตรียมพร้อมวิธีการรับมือในเมื่อมันเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่เกิดบางคนก็คิดว่าไม่เป็นไร เงินส่วนนี้ถือว่าฉันทำบุญให้ตัวเอง สำหรับใครนะที่อยากรู้ว่าอยากได้สวัสดิการแบบค่ารักษาที่ครอบคลุมถึงยา targeted therapy หรือยามุ่งเป้าเนี้ยค่ะ จะต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ คอมเมนต์คุยกับกุ้งได้เลยค่ะ